สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ให้กับลุงช้วนนะครับ กอบธัญกิจนะครับ ณ บ้านเลขที่ สองทับสอง หมู่ห้า ตำบลตลุกดู่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ เป็นปั๊มขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้ท่อขนาด หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ หรือนิ้วสองนะครับ บ่อเจาะที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ หย่อนไปจำนวน สี่ ท่อนนะครับ อยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ เจอน้ำที่ระดับน้ำจากผิวดินนะครับ หก เมตรนะครับ น้ำก็ถือว่าออกดีนะครับ ของลุงช้วนก็จะเอาน้ำนะครับ เอาไปใช้กับฟาร์มหมูนะครับ ที่เห็นผ้าสีฟ้าๆทางด้านหลังนะครับ ไปใช้กับในฟาร์มหมูไว้ฉีดคอกหมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งแผงนะครับ แผงเป็นแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ จำนวน สาม แผงนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ เสานะครับ เป็นขนาด สามคูณสาม นิ้วนะครับ แปและคานนะครับ เป็น สามคูณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ยึดจับแผงนะครับ ยึดแผงใช้น็อตสกรูอย่างดีนะครับ แน่นหนา แล้วมาดูกล่อง control กันนะครับ อันนี้เป็นกล่อง control จากทางร้านประกอบมานะครับ อันนี้เป็นจอมอนิเตอร์ทางด้านไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นตัวชิโน timer นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสองระบบนะครับ ใช้ไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์ได้นะครับ เป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ หรือเป็นคัทเอาท์นั่นเองนะครับ อ่าเขาเรียกว่าคัทเอาท์หลังเต่านะครับ สองทางนะครับ ทางด้านบนที่สับขึ้นมาในเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เอามาไว้ตรงกลางคือสถานะปิดนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ตัวสีส้มสีแดงนะครับ ทั้งสองตัวเป็น surge กันฟ้าผ่านะครับ ทางด้านโซลาร์เซลล์และไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ สีขาวเป็นเบรกเกอร์ไอ้เป็นฟิวส์นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทางด้านโซลาร์เซลล์และไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนตัวสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินขาวชุดนี้นะครับ เป็น power plug นะครับสำหรับต่อสายของปั๊มนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ มาให้กับปั๊มนะครับผม แล้วก็ทางร้านเรานะครับ ก็เจาะรูระบายอากาศให้กับ heat sink ของกล่อง control นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับผม แล้วเราก็แผงนะครับเก็บสาย อย่างดีนะครับผม แล้วก็ฐานข้างล่างนะครับ ขุดหลุมเทปูนนะครับแน่นหนานะครับ ทั้งสี่หลุมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอกหลักกาวให้ด้วยนะครับสองสองหลักนะครับให้กับเสิร์ชทั้งสองตัวนะครับไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันอีกนาทีอีกทีนะครับ นี่น้ำเป็นที่เห็นออกจากบ่อนะครับ โดยใช้ submerse นะครับผม ก็สนใจนะครับ ติดต่อ ที่ร้านมังกรฟ้าลานสักอุทัยธานีได้เลยครับขอบคุณครับ